ดูบทสรุปกันนะครับคุณผู้ชม ส่วนวันนี้เราต้องจับตาไปที่ประชุมครม.เพราะว่ามีประเด็นในการถอนร่างกฎกระทรวงเรื่องต่างชาติซื้อที่ดินเนี่ยนะครับ รวมถึงจับตาท่าทีทางการเมืองของแต่ละท่านด้วยนะฮะเราติดตามจากคุณไพพันธ์แหลมหลวงครับรายงานสดเข้ามาครับ
ค่ะในที่สุดนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ถอนร่างการแก้กฎกระทรวงนะคะในเรื่องของการที่ให้ต่างชาตินั้นถือครองที่ดินออกจากที่ประชุมครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขณะที่อาจารย์วิษณุก็บอกนะคะว่าจุดอ่อนอย่างหนึ่งของรัฐบาลนั่นก็คือเรื่องของการชี้แจงให้ประชาชนนั้นเข้าใจได้ไม่เพียงพอค่ะนอกเหนือจากนี้เองก็ต้องติดตามประเด็นทางการเมืองด้วยนะคะที่ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นจะย้ายไปรวมไทยสร้างชาติจริงหรือไม่อารมณ์ระหว่างพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์จะเป็นอย่างไรรวมถึงอารมณ์ของพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ด้วยค่ะ เริ่มกันที่ประเด็นที่ดินกันก่อนนะคะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าได้เสนอให้ครม.นั้นถอนมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกห้า เรื่องร่างกฎกระทรวงนะคะการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนเพื่อนำกลับไปศึกษาใหม่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องพิจารณาผลดีผลเสียอย่างรอบคอบแต่ว่าไม่ขอตอบคำถามว่าการยอมในครั้งนี้นั้นเป็นเพราะกระแสสังคมกดดันหรือไม่ย้ำเพียงว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องศึกษาอย่างรอบคอบด้านของนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่ากระทรวงมหาดไทยนะคะก็ต้องนำเรื่องนี้กลับไปทบทวนรับฟังความเห็นจากประชาชนแล้วก็รับฟังข้อเสนอแนะต่างๆซึ่งบางอย่างยอมรับว่าข้อเสนอของประชาชนเป็นเรื่องที่ต้องฟังแล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่าประเด็นทางการเมืองและอื่นๆนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้องยอมถอยและรัฐบาลก็มีจุดบกพร่องในเรื่องของการชี้แจงที่ไม่ละเอียดให้กับประชาชนวันที่มีการแถลงก็ดันไปตรงกับวันที่ครม.นั้นแก้ไขกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องของสุราเลยทำให้สังคมนั้นเกิดความสับสนอาจารย์วิษณุยังมองนะคะว่าการแก้ไขกฎกระทรวงดังกล่าวนั้นสามารถกลับมาเสนอใหม่ได้ภายใน สิบห้า วันซึ่งก็ต้องรอดูว่าจากนี้จะเสนอกลับมาหรือไม่นะคะพร้อมยืนยันว่าการแก้ไขกฎกระทรวงในครั้งนี้มีความรอบคอบมากกว่าของเดิมที่ใช้อยู่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยค่ะ
ลุมด่าว่าขายชาติเขาก็ต้องเอากลับไปทำความเข้าใจ แล้วผมเองผม ผมก็ตำหนิรัฐบาลว่าในการชี้แจงตำหนิมาคือตำหนิตัวผมเองด้วยนะ ตำหนิว่าในการตอนชี้แจงนะ ไม่ชี้แจงให้ชัดเจนการแก้ไขครั้งนี้ซึ่งเขาก็จะถอนแล้วล่ะในวันนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นการเปิดให้แก่คนต่างด้าวทุกคนเสื่อผืนหมอนใบมาจากไหนอะไรก็ได้เหมือนอย่างกฎกระทรวงปีสี่ห้า แต่ให้เฉพาะคนสี่ประเภทเท่านั้น คือหนึ่งคนต่างด้าวที่มีฐานะดีซึ่งมีวิธีตรวจสอบ สองคนต่างด้าวที่เกษียณมาจากประเทศเขาแล้วจะมาอยู่เมืองไทย ลองสเตย์ สามเป็นคนต่างด้าว ที่มี skill ทักษะสูง แล้วก็สี่เป็นคนต่างด้าวที่จะเข้ามาลงทุน ในประเทศไทย ก็กำหนดอย่างเดียวกันว่า ต้องเอาเงินเข้ามาลงทุน ซึ่งฝากแบงค์ไม่ได้ต้องซื้อหุ้นต่างๆสี่สิบล้านบาท อันนี้เหมือนกัน เพราะมันจะต่างกันตรงที่ฉบับปีสี่ห้าเนี่ยใครที่เป็นคนต่างด้าวได้หมดแต่ฉบับปี ฉบับถอนวันนี้ เฉพาะคนต่างด้าวสี่ประเภทเท่านั้น สอง เงินที่จะซื้อหุ้นสี่สิบล้านเหมือนกัน สามไอ้ตรงนี้ต่างกัน ไอ้ฉบับปีสี่ห้านั้น คุณต้องเอาเงินมาลงทุนแล้วถือครองไว้ห้าปี ถอนก่อนไม่ได้แต่ฉบับเนี้ยเขาลดลงมาเหลือสามปี
ด้านของพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ตอบนะคะว่าคุยกับพลเอกประวิตรหรือยังในประเด็นที่พลเอกประวิตรบอกว่าไม่ห้ามถ้าเกิดจะย้ายพรรคนะคะก่อนเดินเข้าห้องประชุมครม.วันนี้นะคะนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติได้นำผู้พิการที่ประสบอุบัติเหตุได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเข้าพบนายกรัฐมนตรีค่ะท่ามกลางข่าวที่บอกว่านายกนั้นจะย้ายพรรคไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติผู้สื่อข่าวพยายามไปถามนายพีรพันธ์นะคะว่ามีการเชิญพลเอกประยุทธ์มาร่วมงานกับไทยสร้างชาติจริงหรือเปล่านะคะคือคุณพีรพันธ์ก็บอกว่าพร้อมที่จะรับนายกรัฐมนตรีมาร่วมงานแล้วย้ำด้วยว่าคนดีๆมาทำงานเพื่อบ้านเมืองอะไรก็ดีทั้งนั้นแต่ว่าตอนนี้นะคะเบื้องต้นยังไม่ได้มีการพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้ค่ะ มุมของนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังในฐานะเลขาพลังประชารัฐก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยนะคะแคนดิเดตนายกจะเป็นใครเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะมีการหารือพูดคุยกันรวมถึงกรรมการบริหารพรรคด้วยว่าจะวางตัวใครกันแน่สำหรับแผนรองรับถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์ย้ายไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติคุณสันติบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะยืนยันว่าพรรคมั่นคงไม่มีปัญหาอะไรส่วนตัวก็จะไปห้ามสสย้ายพรรคอื่นก็คงไม่ได้แต่ตอนนี้มั่นใจว่าทุกคนมีเอกภาพยังคงยึดมั่นอยู่กับพรรคทุกคนค่ะยืนยันว่าหลังการประชุมเอเปกนั้นจะไม่มีสสวิ่งย้ายพรรคจนพรรคเกิดความสั่นคลอนมั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคก็ยังคงจะเป็นแกนนำรัฐบาลนะคะเพราะว่ากระแสของพรรคในตอนนี้ได้รับการตอบรับดีมากทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางประชาชนนะคะให้การตอบรับพรรคพลังประชารัฐเป็นอย่างดีค่ะ การประชุมคณะรัฐมนตรีเลิกแล้วนะคะในช่วงเย็นค่ะเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะคะนายกรัฐมนตรีพร้อมกับครม.และก็คู่สมรสนั้นจะร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงนะคะที่บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งทีมข่าวของเรานั้นจะเกาะติดสถานการณ์แล้วก็รายงานเข้าไปในข่าวภาคค่ำค่ะ
ขอบคุณคุณเพ็ญพันธ์ด้วยนะคะช่วง